โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ครับเดี๋ยวพี่เจจะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นลอนดอนดาร์บี้นะครับอาร์เซนอลรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซอันดับ 12 อาร์เซนอล 66 แต้มจากการชนะ 18 เสมอ 12 แพ้ 3 นะครับเกมล่าสุดบุกถล่มอิปสวิชทาวน์มา 4-0 ครับมิเกลอาร์เตต้าก็ยังหมดสิทธิ์ใช้งานพวกกาเบรียล มาเกาเยส คาลาฟิโอลี่ จอร์จินโย ฮาแวร์ด กาเบรียล เชซุสนะครับคืนมาเนี้ยประตูก็รายย่าเหมือนเดิมแบ็กซ้ายอาจจะกลับมาเป็นลุยส์เคลลี่นะครับแบ็กขวาไว้คู่เซนเตอร์ก็คีบีออกับซาลีบาครับด้านกลางก็ปาเตครับได้พักมาน่าจะเล่นกับดีคันไรแล้วก็มาตินโอเดกาดส่วนแนวรุกเนี่ยบุกโยซาก้ามาตินาลี่หรืออาจจะเป็นเมริโน่ขยับมาเล่นหน้าเป้าเหมือนเดิมหรืออาจจะใช้ทรอสซาก็ได้นะครับนัดที่แล้วก็ยิง2ลูกครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่พาเลต 44 แต้มจากการชนะ 11 เสมอ 11 แพ้ 11 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอบอลหมัดมา 0-0 นะครับโอลิเวอร์กลาสเนอร์หมดสิทธิ์ใช้งานคริสเลชชาร์ดปราการหลังที่ติดโทษแบนนะครับชีดูคูเร่ก็ยังเจ็บตลอดคืนนี้ก็ประตูดินเฮนเดอร์สันนะครับเกมรับก็มีลาครัวกับมาร์เกฮีครับตัวริมเส้นเป็นมูยอสกับมิเชลตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นไดจิคามาดะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นเล่นกับวิลฮิลส่วน3ประสานแนวรุกไม่เปลี่ยนครับเอเซ่อิสมาลาซาชองมาเตต้าครับฤดูกาลนี้เจอไปแล้ว2นัดนะครับในลีกนัดแรกอาร์เซนอลบุกถล่ม 5-1 ในคาราบาวครับรอบ 8 ทีมอาร์เซนอลก็เปิดบ้านชนะ 3-2 ก่อนเกมเขามองอาร์เซนอลเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับอาร์เซนอลเนี่ยตามลิเวอร์พูล13 แต้มแล้วเหลือ 5 เกมนั่นหมายความว่าถ้าเกมนี้อาร์เซนอลแพ้นะครับเกิดพลิกล็อกแพ้ขึ้นมาลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องลงเล่นในโปรแกรมที่เหลือแม้แต่ฟอร์มอาร์เซนอลเนี่ย11 นัดหลังสุดทุกรายการชนะ 6 เสมอ 5 ไม่แพ้ใครส่วนพาเลซเริ่มแผ่วเรื่อยๆนะครับ3นัดหลังสุดเก็บได้แต้มเดียวครับแม่ดูแล้วพี่เจตว่าลิเวอร์พูลน่าจะยังไม่แชมป์คืนนี้นะครับวัดใจอาร์เซนอลครับดูแล้วชนะแน่ครับการันตี1ประตูลุ้นประตูที่2นะครับให้เชียร์อาร์เซนอลเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย